สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ Daily Update วันนี้ฮะ เมื่อคืนนะครับ ผลการแข่งขันเกมนัดอุ่นเครื่องทีมของเรา Manchester United ฮะพ่ายต่อ Cardiff เอฟ ซี ฮะ ไป สี่ ประตูต่อ สอง โดยครึ่งแรกฮะ เทนฮากจัดตัวแบบผสม ทีมชุดใหญ่บวกดาวรุ่ง ส่วนครึ่งหลังฮะ ส่วนใหญ่ให้โอกาสดาวรุ่งทั้งนั้น ซึ่งความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ก็น่าจะทำให้เอริกเทนฮากมองเห็นอะไรหลายๆอย่าง ประสิทธิภาพของผู้เล่นชุดใหญ่บางคนที่อาจจะไม่ดีพอ รวมถึงดาวรุ่งคนไหนที่น่าจับตามองบ้างนั่นเองนะครับ โดยเราจะมีโปรแกรมการอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัด ซึ่งจะเตะในคืนวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคมนี้ เวลาเที่ยงคืนตรงเลยนะฮะ พบกับ Real Betis ก็มารอติดตามรับชมกันได้นะครับ ช่อง เอ็ม ยู ที วี เลย ฟาบริซิโอ โรมาโนฮะ นักข่าว tier สอง รายงานว่า โคดี้ ฆัคโป ให้สัมภาษณ์กับ เอ็น อาร์ ซี ว่าเขายังไม่ได้รับการติดต่อจาก ยูไนเต็ด ตอนนี้นะ ถ้าได้รับการติดต่อเข้ามา เขาจะให้พระเจ้าช่วยในการตัดสินใจ ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาคิดถึง ยูไนเต็ด แต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่รู้อะไรทั้งนั้น แล้วหลังจากนั้น ลีดก็ติดต่อมา เขาแค่รู้สึกสงสัย ตอนนี้เขาทำได้แค่รอดู และล่าสุดครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน รายงานผ่านคอชออฟไซด์ว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ยังคงพูดคุยกับคนใกล้ชิดของโคดี้ ฆัคโป พี เอส วี เนี่ยมีแผนที่จะเก็บฆัคโปในเดือนมกราคมนี้นะ แล้วก็ขายในช่วงซัมเมอร์หน้าครับแต่ถ้ามีการเสนอราคา ห้าสิบ ล้านยูโรในเดือนมกราคมนี้เลย ก็มีโอกาสที่เขาจะย้ายออกไปนะครับ ข่าวต่อไปครับ ร็อบ ดอว์สัน จาก อี เอส พี เอ็น ฮะ รายงานว่ามีแหล่งข่าวแจ้งกับ อี เอส พี เอ็น นะ ว่า Manchester United กำลังดำเนินการจัดการฮะ เพื่อเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูชาวสวิตเซอร์แลนด์ ยาน ซอมเมอร์ ในการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวครับในช่วงซัมเมอร์หน้า เอริก เทนฮากกำลังจะปรับเปลี่ยนผู้รักษาประตูก่อนฤดูกาลหน้าครับ มาตินดูบัฟกาที่เซ็นสัญญาแบบยืมตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา คาดว่าจะปล่อยกับนิวคาสเซิลแบบปกตินะ ไม่ได้มีการซื้อตัวเขาเข้าร่วมทีมแบบถาวรนั่นเอง สำหรับดาบิด เดเกอาครับ เป็นตัวเลือกแรกของเอริก เทนฮากในฤดูกาลนี้แต่แหล่งข่าวบอกกับ อี เอส พี เอ็น ว่า ยูไนเต็ด ยังไม่ได้เปิดการเจรจาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เรียกว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญาใครเข้ามาหรือเปล่า หรือจะต่อสัญญาเดเกอาออกไป อย่างที่ผมเคยพูดครับว่าใจผมเนี่ยอยากให้เดเกอาได้ไปต่อกับทีมนะ ส่วนมาตินดูบัฟกาเนี่ยเราไม่น่าจะซื้อเขาแน่ๆครับ เขาน่าจะกลับนิวคาสเซิลหลังจบฤดูกาลนี้ตามข่าวนั่นเอง หรือดีน เฮนเดอร์สันครับที่ปล่อยให้ Nottingham Forest ยืมตัวไป จะกลับมาเป็นมือหนึ่ง แต่ดูจากบทสัมภาษณ์ที่เขากล่าวถึงยูไนเต็ดช่วงต้นๆฤดูกาลเหมือนเขาน่าจะไม่อยู่ยูไนเต็ดแล้วนะครับ และก็ล่าสุดครับก็มีแหล่งข่าวบอกว่าเขาไม่ต้องการกลับมาที่ยูไนเต็ดด้วยซ้ำนะสำหรับดีน เฮนเดอร์สันเนี่ย แล้วก็มองถึงการย้ายทีมมากกว่าด้วยครับ เพื่อนๆคิดว่าอยากให้ฤดูกาลหน้าผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นใคร ลองเสนอความคิดเห็น คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิป ขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมฮะ กดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วย รวมถึงไปไลค์เพจ Facebook ของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ